เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ห้อง วี ไอ พี สนามบินนานาชาติสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ นายอาซีซ พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีได้เดินทางกลับจากการไปประกอบพิธีฮัจญ์ณนครมักกะฮ์ประเทศซาอุดิอาระเบีย ในคณะมีนายอารีวงศ์อารยะได้ร่วมเดินทางกลับมาด้วย โดยมีบุคคลสำคัญหลายท่านเดินทางมาให้การต้อนรับ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านเข้าเยี่ยมคารวะจุฬาราชมนตรี เมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานายมาจิด มิสมาร์ก เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านประจำประเทศไทย ได้เข้าเยี่ยมคารวะนายอาซีซ พิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรี ที่สำนักจุฬาราชมนตรีคลองเก้า ในโอกาสนี้ทั้งสองฝ่ายได้หารือและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันในประเด็นเรื่องการส่งเสริมกิจการฮัจญ์ของรัฐบาลอิหร่าน ว่ามีรูปแบบการจัดการและบริการอย่างไรบ้าง พร้อมกันนี้ท่านเอกอัครราชทูตยังได้นำหนังสือเชิญท่านจุฬาราชมนตรีและคณะเข้าร่วมการประชุมสัมมนาระดับนานาชาติ ในหัวข้อวะฮดะอิสลามียะห์ซึ่งจะมีอุลามะระดับโลกจากทุกสำนักคิดเข้าร่วมในวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ปีหน้า และหากท่านจุฬาราชมนตรีตอบรับคำเชิญ ท่านเอกอัครราชทูตยินดีที่จะจัดให้ท่านจุฬาราชมนตรีได้เยี่ยมคารวะผู้นำระดับสูงของทางการอิหร่าน และกระทรวงวัฒนธรรมของอิหร่านที่ดูแลเรื่องกิจการฮัจญ์อีกด้วย ซึ่งจะช่วยขยายความร่วมมือและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับอิหร่านให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของรายการวิถีอิสลาม รายการที่จะได้นำเสนอเรื่องราวของสาระวิชาการอิสลามและการพัฒนาจิตใจและในขณะเดียวกันรายการนี้ก็จะได้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวกิจกรรมของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนำเสนอกับท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอดุอาหรือว่าขอพรจากพระผู้เป็นเจ้า ได้ทรงโปรดประทานสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและสมบูรณ์ให้กับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับวันนี้จากลากันไปก่อนครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์